พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์สวนโมกข์ กระผมขอประทานอนุญาต กราบเรียนคำถามบางคำถามซึ่ง กระผมและเพื่อนๆได้มีข้อข้องใจอยู่ คำถามดังกล่าวนั้น มีเช่นนี้ ทำไมใจไม่เคยสงบเลย ถึงแม้จะมาถึงสวนโมกข์แล้ว ฟังคำสอนของแต่ละท่านแล้ว ก็เข้าใจดี แต่หลังจากนั้นก็กลับสู่สภาพเดิมอีกคือใจไม่สงบ ขอกราบเรียน พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์โปรดให้คำแนะนำด้วย
เป็นนั้นว่าถาม ไม่ต้องเกี่ยวกับเรื่องที่บรรยายไปแล้วใช่ไหม คือถามอะไรก็ได้เลย ถามเป็นเรื่องส่วนตัวไปเลย
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับที่บรรยายไปแล้ว
มีบางข้อที่เกี่ยวครับ
เอาก็ได้คือว่าถามเป็น คำถาม ส่วนบุคคลส่วนเฉพาะเรื่องนะ ถามว่าทำไม จิตไม่สงบ นั่นก็ คือธรรมดา ที่จิตไม่สงบนั่นคือธรรมดา น่าจะมาฟังคำอธิบายมันก็เรื่องอื่น ไม่ได้เป็นการทำจิตให้สงบ ต้องไปทำสมาธิให้ถูกวิธี จิตมันจึงจะสงบ ถ้ามาสนทนามา ฟังคำอธิบาย มันไม่ตรงกับเรื่อง ไม่ตรงกับเรื่องที่กำลัง ฟุ้งซ่านอยู่มันก็ไม่สงบเหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้ถามหรือไม่ได้พูดกันถึงเรื่องที่กำลังไม่สงบ มันก็ไม่สงบ อย่างนี้ ไม่มีอะไรแปลก คือเป็นธรรมดา ถ้าอยากให้สงบก็ไป ค้นขวายเฉพาะ เรื่องทำจิตให้สงบ ปัญหาอื่นต่อไปดีกว่า เอาปัญหา ส่วนตัวยังให้หมดซะก่อนถ้าจึงไว้ปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องที่บรรยายเมื่อตอนเย็นนั้นไว้ทีหลังไว้คราวเดียวกัน ถ้ามีปัญหาส่วนตัวอย่างนี้ว่าไปหมดซะก่อน